เอาแล้วพรีเซนเตอร์
ผีเสื้อ
เก่ง อยู่นิ่งๆอย่างรูปปั้น
ทำไมไม่หันหน้าเข้า
เจอข้างแว่นด้วยค่ะทุกคน
และตอนนี้เราก็กำลังจัดเตรียมของกันอยู่จ้า ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเราไปไหนกันดูจากหน้าปกใช่ไหมล่ะ
นี่เวลาตีห้า ไม่เหมือนไปโรงเรียนเลย
ตีห้าเลยลุกมั่ง
ไปโรงเรียนนี่ไม่เห็นจะลุกแบบนี้เลยร้องไห้ต่างหากค่ะทุกคน
จัดของเสร็จแล้วออกเดินทางกันดีกว่า
ใช่เออคนนี้แหละ
เออ
และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าด่านทางเข้าอุทยานแล้วค่ะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ หกสิบ เด็ก สามสิบบาทนะคะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ลุยกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PatFa Channel นะคะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันค่ะทุกคนที่เขาพะเนินทุ่งค่ะ แต่ตอนนี้เรามาถึง ลานกางเต็นท์ของบ้านกลางแล้วนะคะ เพราะว่าเขาพะเนินทุ่งเนี่ยต้องรอรอบบ่ายโมงค่ะถึงจะขึ้นไปได้ และต้องเป็นรถ โฟร์วีล เท่านั้นนะคะ ทุกคนถึงจะขึ้นได้ และทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เอ๊ะ เราไม่มีรถ โฟร์วีล เราขึ้นไม่ได้แน่นอน จริงๆแล้วเขามีรถบริการพาขึ้นไปค่ะ อาจจะมีค่ารถเหมาจ่ายประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าเราจะต้องเสีย สองพันห้าร้อย เลยเหรอ จริงๆแล้วเราสามารถแชร์ค่ารถกับเพื่อนๆที่มาอุทยานได้ด้วยนะคะ โอเคนะ ระหว่างรอขึ้นเขาพะเนินทุ่งเนี่ย เดี๋ยวปัจจะพาชมธรรมชาติสวยๆค่ะ อ๋อ มีผีเสื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวปัดก็จะพาไปชมเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามได้เลยค่ะ นี่ ดูบรรยากาศเต็มๆของลานกลางเต็นท์บ้านกลาง และรถที่เรามา แล้วก็จะพาเราขึ้นไปข้างบน เขาพะเนินทุ่งนะครับ
พรีเซนเตอร์พัดลมปะเนี่ย
อื้อหือ <laughs> No spon นะคะ เพราะว่าอยากเข้าเข้ามาได้
ช่องนี้
ช่องเล็กๆของเรา นี่ สวยงามมาก
แบบกดบันทึกได้นะไม่งั้นมันแจ่มเนี่ย
นี่ ส่องดูนกกันหรือเปล่า
ดูหน่อยไง มันเห็นเหรอวะ เพิ่ม X อ่ะ ไอ้มืดแล้ว
ส่องดูนกครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปดูผีเสื้อกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูความสวยความงามของผีเสื้อกันดีกว่าว่าจะเยอะขนาดไหน
อ๋อ
เนี่ยเขาบอกว่าโปรดขับช้าๆเหยียบเพื่อแต่
นี่เลยเหรอ
วันนั้นรถเก๋งเลี้ยวเข้ามาเว้ยที่มากับพี่เออ่ะ แล้วเขา
นี่คืออะไรอ่ะผานาผานาเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือ วันนั้นมีขับมาแบบนี้สามแล้ว
ปลา มีปลาด้วยเหรอลูก ได้ไหมเดี๋ยวเดินไปอีก โอ้ผีเสื้อเต็มเลยที่ปลา
ดูตัวนี้เขียวเขียวสวยเลยเว้ยดูดิ เขียวน้ำตาลเลยว่า
นี่นี่กูมีตัวอย่าง
ดูดิปลาชอบไหม
<laughs> เห็นตัวอย่าง
ผีเสื้อ อืม เออเตอร์ชอบผีเสื้อ อืม อืมผีเสื้อเห็นผีเสื้อแล้วเป็นไง โอ้โห
สดชื่น
ดูตื่นเต้นกับผีเสื้อใหญ่
นี่มันกินอะไรวะมันจะมีที่กิน
อืม
เอาแล้วพรีเซนเตอร์
ผีเสื้อ
เก่ง อยู่นิ่งๆอย่างนี้
ผีเสื้อรุมกินดินโป่งเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
ทำไมไม่หันหน้าเข้า
และตอนนี้เราก็มาอยู่ลานกลางเต็นท์ของบ้านกลางแล้วนะคะ กลับมาจากดูผีเสื้อและดูสภาพเด็กน้อยตอนนี้ หลับไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงหนึ่งนาทีรอเวลาที่จะขึ้นไปเขาพะเนินทุ่งนะคะ เดี๋ยวเราเจออีกทีตอนขึ้นเขาเลยค่ะ อ้อ ปัจจะพามาดูเวลาขึ้นเขาลงเขานะคะทุกคน เวลาก็ประมาณนี้เลย ห้ามทำผิดกฎเขานะคะ นี่คือทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะคะทุกคน มีป้ายบอกด้วยนะคะทุกคน ขึ้นเขาต้องรถโฟร์วีลเท่านั้น ถ้าฝ่าฝืนปรับ ห้าพัน บาทค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงเวลาขึ้นเขาพะเนินทุ่งแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงห้าสิบหกนาทีก็จะเลทๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไปหาอะไรทานด้วย อื้อหือ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าการเดินทางครั้งนี้จะสนุกมากแค่ไหนไปค่ะ เขาขึ้นกันไปแล้ว
สองใบนี้แล้วก็ถังน้ำมันตรงนี้สองอัน น้ำเหรอ เย้ ผ่านแล้ว มันเดินทุก เนี่ยเทล เทล เขามาเดินทุก โอ้เดินขึ้นได้ครับ มานอนไม่นอนตรงนี้นะตรงนั้นเราเราอยู่อาบน้ำมันแล้วแบบว่าเราเข้า จะตาย
ตอนนี้เรามาถึงเขาพะเนินทุ่งแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะเข้าเราอย่าลืมนำบัตรที่เราเสียค่าเข้าให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะคะ
นี่ ทานกัน ครับ อุทยานแห่งชาติ แก่งกระจาน
ตอนนี้เราจะไปดู ที่กางเต็นท์ของเราก่อนนะคะ ว่าเราจะไป กางกันตรงไหน ดูทางขึ้น เราได้ที่กางเต็นท์ของเราแล้ว ว้าว กางเต็นท์แล้วครับ
เอาหดลงเดี๋ยวมันจะได้เตี้ยลง
โหฝนตกครับ
หดลงไง
เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว
ใช่ไหมหดลงมันเตี้ยลงว่ะ เออมันสูงขึ้น
ฝนตก
เนี่ยมันต้องบีบขึ้นให้มันกว้าง
แกนหน้าออก
บรรยากาศตอนนี้ฝนตกยังยังไม่หยุดตกเลยครับ
ว่ากูตามมือ
บรรยากาศคึกคักมาก
เออ ไออุปกรณ์เต็นท์เราอยู่ไหน
ผู้คนมากางเต็นท์เพียบ
บนเขานี่มีห้องน้ำให้เราด้วยนะคะ บริเวณตรงนี้ห้ามล้างจานเด็ดขาดนะคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้เย็นสบายเลยค่ะ แต่เสียอย่างเดียวฝนตกค่ะทุกคน มาทานมื้อเย็นกันดีกว่าค่ะ
นี่ถ้วยแกอะ
ได้เอาเทไปเลยก็ได้เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ เทเลยน่ะแล้วก็ใส่มะนาว
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะทุกคน เราก็มาเดินเล่นกันดีกว่า
เฮ้ยฉันเห็นไอ้นี่เลย
อุ้ยเห็นหมอกตอนเย็นด้วยค่ะ
ตูดเลยเหรอ ตูดเลยใช่ไหม
ที่ล้างจานจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำเลย ต้องขอตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยนะคะ เนื่องจากฝนตกทั้งคืนค่ะ ต้องเป็นผู้ประสบภัยหลบฝน
เช้ามาก็ฝนตกเลยค่ะทุกคน ตัวเก็บของแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ชม วิวหมอก
และที่นี่ก็มีข้าวราดแกง ขนมต่างๆ และน้ำดื่มมีให้จำหน่ายด้วยนะ
เราจะไปที่จุดชมวิวกันแล้ว จีป้า
ปะ
จีป้า
นี่ นี่
ฝนตก ตลอด
กระเตเว็บ นี่
เมื่อคืนก็ฝนตก
คนจุ๋ย
ตอนนี้ก็ฝนตกแต่เบาลงแล้ว
เฮ้ย
ถึงแล้วจุดชมวิวพะเนินทุ่ง เราเข้าไปกันเลย
ดูหมอก ว้าว
ไม่ได้แบบกูเสียพลังในการยกไอ้ปลามาแล้ว มือกูมันไม่เสถียรแล้วตอนนี้
แจ็ค รีมูฟ
มันไม่สวยเท่าตอนที่เราส่องมาตรงนี้นะ
จุดชมวิว
เออเฮ้ยเก้าโมงอะไปลงถึงกี่โมงวะสิบเอ็ดโมงอะ
ใจ ยิ้มหน่อย
อ้าว
ถ่ายรูปไปด้วย
แล้วพี่ถิ่งเขาลงไปแล้ว
น่าจะลงไปแล้วป่ะ
เจอข้างแว่นด้วยค่ะทุกคน
ผีเสื้อ ผีเสื้อ เสื้อ
ผีเชื่อ
ผีเสื้อ เสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
และตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่เต็นท์ของเรานะคะ เพื่อไปเก็บค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว เฮ้ย ดู เหนื่อยมาก แต่ก็ สนุกดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่เต็นท์เลยนะคะ เริ่มเก็บของกันแล้วค่ะทุกคน ลานเริ่มโล่งแล้ว เด็กน้อย เก็บของกันดีกว่า
ดึงเลยไม่ใช่เออนั่นแหละนั่นแหละดึงแบบนั้นแหละ
ไม่หักนะ
ไม่หักดึงเลย โอ้เปียกแฉะเลยเนี่ยข้างล่าง
แฉะเลย
โอ้โหแล้วมันจะไปอยู่ยังไงวะ
ติดผู้ประสบภัย เอามานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสองมันสอง
<laughs> ทำอะไรอ่ะ เธอโยกอยู่ในฟอร์ <laughs> ขวาซ้ายขวา
เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยไหมเหรอไอ้ฟองน้ำ
ใช่เหรอ ไม่มีของเราไม่มี
มันจะมาเลี้ยงดูป่ะ เอ๊ะเอานอนเลย
น่ากลัวมันจะ
ม้วนเลย ม้วนยังไงเท่านี้ม้วนเท่านี้
มันสปรินน่ะ
ไหน
ชีฟ้าทำอะไรคะ
นะ เอาละ ยัดอ่ะ
พาดูผีเสื้อกลางคืน วางไข่ อ๋อจักจั่นนะ โอ้สั่นมาก เตรียมตัวลงเขาต่อ
บอกเลยว่าทางวันนี้น่าจะลำบากกว่าเมื่อวาน
ตัวลงเขาแล้ว
แน่นอน พากินนมขวดเดียวพอลูกอย่ากินสองขวดเดี๋ยวมันแน่นเกินไปนะ
เราดูทาง
มีระบบ
ฉันก็ขี้สองรอบเมื่อคืน
เด็ก
โห
รอบนึงเมื่อเช้ารอบหนึ่ง
เต็มไปด้วยหมอก ขากลับเรามีหมอกด้วย
ถ่ายได้ถ่ายแล้ว
สองร้อย
มันเป็นกับดักของหมีเปล่าเนี่ย
แต่
ดูทางลง
ขาย กิ่งไม้ด้วยนะ
ถ้าเราไม่มีเต็นท์แบบรอบข้างนะ
ว่าเออโดนข้างนอกจะไปมีเต็นท์เราทางไปทำไมอ่ะ
โดนเต็นท์
ว้าว
เออเอาจริงนะถ้าถ้าเต็นท์ไม่เยอะไม่ไม่อยู่รวมกันนะ
ข้าง
เต็นท์เราอ่ะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงจุดลานกางเต็นท์บ้านกลางที่เดิมแล้วนะคะทุกคน และเราก็กำลังกางเต็นท์เพื่อ ทานอาหารมื้อเที่ยงกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย
ตายแล้วเว้ย เอ็งไม่รอดหรอกเว้ย อืมของรับรองออเดอร์ไปก่อน ตกก็คือเสร็จเต็นท์แล้วอ่ะ เชื่อ
ผีเสื้อเข้าเต็นท์
ปิดลงมา
ไม่ได้ปิดนะคะ
นั่นไม่ใช่รถเขาหรอก
ชอบเลยดู
แล้วก็บานดีเลยนะ
เต็นท์ไม่ได้ปิดนะ
รถไฟเลยไม่บ้า
แต่มีเด็กชอบ โอ
อืม
้
ดูไม่เบื่อเลยเว้ย
โอ้
ลานกางเต็นท์บ้านกลางยังมีลำธารให้พวกเราได้เล่นน้ำได้อีกด้วยนะคะทุกคน
อ้าว พาพี่ปาไปเล่นน้ำซะหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูน้องทีฟ้าเล่นน้ำกันดีกว่า
อืม
ถอดเท้าค่ะ น้ำ โหสนุกกับการเล่นน้ำ สนุกใหญ่เลยดู เด็กน้อย น้ำตก และแล้วเราก็กลับมาจากเล่นน้ำแล้วนะคะ และเราก็กลับมาเจอผีเสื้อที่อยู่ในเต็นท์ของเราอีกแล้ว และเราก็ได้เจอนกด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้ใช่นกเงือกหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าใช่ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ก็ช่วยบอกด้วยว่ามันคือนกอะไร แต่มันเหมือนนกเงือกมากเลย เป็นอย่างไรบ้างล่ะคะเพื่อนๆทุกคนทริปนี้สนุกมากไหมคะ แต่เสียดายอ่ะที่ทริปนี้ไม่ได้เจอหมี อยากเจอมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งฝนตกค่ะทุกคน เราเลยอดเจอแสงสีเขียวเลยอ่ะ เสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะคะ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ PatFa Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ปัดขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย